พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของ จาก ประเด็นที่ทิ้งท้ายในวิดีโอคลิปที่แล้วนะครับก็ เรื่องที่ว่าทำไมต้องขอให้มีการบังคับคดี เมื่อศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งแล้วเนี่ย ถ้าผู้แพ้คดีหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษา ปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่งเช่น ชำระหนี้ตามคำพิพากษา ออกไปจากที่พิพาท กรณีมีการฟ้องขับไล่ งดเว้นการกระทำตามคำพิพากษา ก็ไม่จำเป็นต้องมีการบังคับคดี แต่ถ้าผู้แพ้คดีหรือ ลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่งไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนของคำพิพากษา จึงต้องมีการบังคับคดี ดังนั้น การบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลเนี่ย ในกรณีที่ผู้แพ้คดี หรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง ทั้งนี้เพื่อให้คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล เป็นผลให้ผู้ชนะคดีหรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ได้รับสิทธิตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง ซึ่งการบังคับคดีจะกระทำนอกเหนือหรือผิดไปจากคำพิพากษาหรือคำสั่งไม่ได้ หากมีการบังคับคดีนอกเหนือไปจากคำพิพากษาหรือคำสั่งแล้วเนี่ย ศาลอาจมีคำสั่งให้เพิกถอนการบังคับคดีที่ได้ดำเนินการไปแล้วได้ หรือจะพูดง่ายๆเลยภาษาชาวบ้านเลยก็คือศาลตัดสินยังไง เราห้ามไปทำนอกเหนือจาก ที่ศาลท่านได้ตัดสินไว้แล้ว ถ้าเราไปตกลงอะไรกันกับ ลูกหนี้หรือว่าจำเลย นอกศาลเนี่ย สมมติว่าถ้าจำเลยยอมปฏิบัติตามอย่างนี้เนี่ยศาลก็อาจมีคำสั่งให้เพิกถอนแล้วให้ปฏิบัติตามคำพิพากษาที่ศาลได้สั่งเอาไว้แล้วได้ แล้วถ้าถามว่าทำไม เราถึงต้องมีการบังคับคดีก็เพื่อที่ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ย จะได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และไม่มีการทำการใดๆนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดเช่นอาจจะไม่มีการใช้อำนาจข่มขู่บังคับ หรือมีการแบล็กเมล์อะไรต่างๆเพื่อให้จำเลยหรือว่าผู้ที่แพ้คดีเนี่ยยอมทำตามข้อเสนอของผู้ที่ชนะคดี แล้วถ้าถามว่าในการบังคับคดีเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมก็จะอธิบายต่อในคลิปถัดไปนะครับที่ว่าในเรื่องที่ว่าการบังคับคดีเนี่ยมีกี่ประเภท และแต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงบ้างเขาทำกันยังไง